ไข่เจียวสูตรเด็ดทำง่ายอร่อยมากนะครับ วันนี้มาแชร์สูตรไข่เจียวเด็ดๆกินแล้วไม่เลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรให้เราใส่ลงไปบ้างนะครับในวันนี้ เริ่มจากทำการตอกไข่ไก่2ฟองนะครับ จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไป และทำการขยี้พริกแกงเผ็ดเนี่ยตีให้เนียนไปกับเนื้อไข่เลยนะครับ นี่ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่นึงนะครับ เราจะใช้ช้อนเนี่ยค่อยๆตีๆคนๆให้ตัวพริกแกงเผ็ดเนี่ยผสมรวมไปกับเนื้อไข่เลยนะครับ จากนั้นให้เราใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ ใบโหระพานี้นะไม่ได้ไปซื้อนะครับ เป็นโหระพาที่ปลูกไว้นะครับ เพื่อใช้ทำเมนูต่างๆนะครับ นี่เราไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ เราอยู่บ้านเนี่ยเราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวไว้ที่บ้านได้นะครับ เพื่อใช้ทำเป็นเมนูอาหารนะครับ จากนั้นให้ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ และทำการตีๆคนๆให้ละลายเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ใช้ช้อนช่วยนะครับในการตีนะ เป็นการบดขยี้แป้งนะครับ ให้แตกตัวกระจายตัวเนียนเป็นเนื้อเดียวกับไข่นะครับ ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำมันในกระทะใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้เทส่วนผสมของไข่เนี่ยใส่ลงไปนะครับ ทำการทอดไข่ด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะเหล็กในการทอดนะครับ ตัวกระทะเหล็กเนี่ยเขาจะมีความร้อนไวกว่ากระทะเทฟลอนนะครับ ในความคิดของผมนะ เพราะว่าทำเมนูอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าจะสุกเร็วไปซะหมดเลยนะครับ นี่ผมก็ทำการพลิกกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นำอีกด้านหนึ่งเนี่ยลงไปทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไข่เนี่ยจะสุกทั้งสองด้านนะ ตอนนี้น้ำมันที่เราใส่ไปหายไปหมดแล้วนะครับ ซึมเป็นที่เนื้อไข่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถใช้กระดาษทิชชู่เนี่ย ซับๆน้ำมันออกได้นะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ใครที่ไม่ชอบมันๆนะครับ ก็ใช้กระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่ที่เป็นแผ่นหนาๆหน่อยนะครับ ซับๆออกนะครับ โอ้โฮจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นของไข่นะครับหอมมากๆเลยมีความหอมกลิ่นพริกแกงนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวพร้อมแล้วนะครับ ตักโปะไปบนข้าวแบบนี้ได้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นะครับนี่และเบคอนทอดกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กับเมนูข้าวไข่เจียวพริกแกงเบคอนกรอบนะครับ นี่เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ ใครที่กำลังเบื่อเมนูไข่เจียวนะครับ ลองหาวัตถุดิบใหม่ๆใส่ดูนะครับ รับรองว่าจะอร่อยเด็ดถูกใจเหมือนที่ผมทำแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ร่มรื่นสวยๆแบบนี้นะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่ระยาอยุธยาคาเฟ่นะครับ นี่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ